จะเป็นการแถลงผลการสำรวจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนต่อการบริหารงานของรัฐบาล ในโอกาสครบรอบหก หกเดือนนะครับ คือรัฐบาลเข้ามารับตำแหน่งตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กันยายน นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นับจนถึงกลางเดือนมีนาก็ครบ หก เดือน หลังจากนั้นเนี่ยทุกๆรอบ หก เดือน ซึ่งสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นต้นมา โดยมติครม.ในยุคนั้น ได้มอบหมายให้สำนักงานสถิติแห่งชาติ เป็นผู้มีหน้าที่สำรวจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน ต่อนโยบายสำคัญของรัฐบาล ต่อการดำเนินงานสำคัญสำคัญของรัฐบาล แล้วก็สำนักงานสถิติแห่งชาติตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบสอง ปีที่แล้ว ก็ได้วางแนวในการปฏิบัติว่าทุกๆรอบหกเดือน จะต้องทำการสำรวจครั้งใหญ่หนึ่งครั้งนะครับ ในโอกาสนี้ก็เป็นการครบรอบ หก เดือนแรก ของอายุรัฐบาลนี้ โดยมีการสำรวจ จำนวน สุ่มตัวอย่างนะครับ ทั่วประเทศจำนวน หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ตัวอย่าง ทั่วประเทศนะครับ ด้วยวิธีศัพท์ภาษาอังกฤษเรียกว่า Stratified Three Stage Sampling คือเป็นการเก็บตัวอย่างแบบ สาม ชั้นนะฮะ ลงลึกลงลึกละเอียด สาม ชั้น วิธีการ สำรวจก็ใช้วิธี face to face คือ ไปหาพี่น้องประชาชนถึงบ้าน สอบถามกันตัวต่อตัวไม่ใช่ทางโทรศัพท์นะครับ อันนี้ทำตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน จนกระทั่งถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ระยะเวลาการสำรวจก็ ยี่สิบสี่ วันนะครับ ผลการสำรวจกว้างๆออกมาว่า พี่น้องประชาชนมากถึงประมาณ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เอา แปดสิบ แปดสิบ แปดสิบสามจุดเก้า ถือว่า แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มีการติดตาม เรียกว่าการบริหารงานของรัฐบาล คือรับรู้การบริหารงานของรัฐบาลซึ่งสูงทีเดียวนะครับ แสดงว่าสมัยนี้พี่น้องประชาชนให้ความสนใจ ต่อการ ทำงานของรัฐบาล รัฐบาลทำอะไรนี่คือพูดแทบพูดได้เลยครับว่าแทบไม่รอดรอดพ้นสายตาพี่น้องประชาชน และผลของผลของการสำรวจออกมาว่า ประชาชนเนี่ย นะครับติดตามข่าวสารของรัฐบาลผ่านทางสื่อโทรทัศน์ มากเป็นอันดับหนึ่ง รองลงมาก็เป็นสื่อออนไลน์นะครับ ความพึงพอใจ ต่อผลงานของรัฐบาล พี่น้องประชาชนมีความพึงพอใจตั้งแต่มากถึงมากที่สุด สี่สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ พึงพอใจปานกลาง สามสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ พึงพอใจน้อย ถึงน้อยที่สุด สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ นโยบายที่พึงพอใจมากที่สุดเลย ก็คือนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ซึ่งพอใจมากถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขสูงมากเลยนะครับ เมื่อถามว่าแล้วพี่น้องประชาชน มีความเชื่อมั่นในรัฐบาลมากน้อยแค่ไหน ปรากฏว่า คำตอบก็คือ พึงเชื่อมั่นมากถึงมากที่สุด สี่สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เชื่อมั่นปานกลาง สามสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เชื่อมั่นน้อยถึงน้อยที่สุด สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ประชาชนต้องการอันดับแรกเลยนอกเหนือจากที่บอกว่า ชอบเรื่อง สามสิบบาทรักษาทุกที่ การพักหนี้เกษตรกรนะครับแต่ ในโอกาสต่อไปพี่น้องประชาชนแสดงความเห็นว่า ต้องการให้รัฐบาลดำเนินการควบคุมราคาสินค้าอุปโภคบริโภคเป็นอันดับแรก นะครับ พี่น้องประชาชนครับท่านสื่อมวลชนครับวันนี้เนี่ย ในรายละเอียดของผลการวิจัยผลการสำรวจ ผมเราได้รับเกียรติจาก ผู้ร่วมแถลงสองท่านทางขวามือของผมคือดร.ปิยนุชวุฒิสรซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติ ทางซ้ายมือของผมเป็นนางสาวสุวรรณีวังการ รองผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติในเรื่องของรายละเอียดเนื้อของการสำรวจ ผมจะขอมอบหมายให้ท่านผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติและรองผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติเป็นผู้แถลงนะครับขอเรียนเชิญดร.ปิยนุชวุฒิสรครับเชิญครับ ได้ครับได้ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะท่านนายสัตวแพทย์ชัยวัชรงค์ก็ขออนุญาตที่จะนำเรียนต่อสื่อมวลชนทุกท่านนะคะและผู้ที่กำลังติดตามการนำเสนอในเรื่องผลการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนต่อการบริหารงานรัฐบาลปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือครบรอบหกเดือนนะคะดังนั้นขออนุญาตขยายความจากที่ท่านโฆษกได้กรุณานำเรียนทุกท่านไปแล้วนะคะ ในเรื่องของช่องทางที่ประชาชนติดตามรับรู้ข่าวสารจากรัฐบาลนะคะก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะรัฐบาลนี้ได้รับความสนใจเป็นอย่างยิ่งนะคะประชาชนร้อยละ แปดสิบสามจุดเก้า ทีเดียวที่ท่านโฆษกได้กรุณานำเสนอต่อทุกท่านไปแล้วและช่องทางนะคะช่องทางที่ประชาชนรับรู้ข่าวสารก็ยังเป็นสื่อโทรทัศน์นะคะในภาพรวมแล้วก็ถัดไปก็คือเป็นสื่อออนไลน์นะคะถ้าหากระบุชัดเจนก็คือสื่อออนไลน์นั่นก็คือ Facebook แล้วก็ผ่าน ในเรื่องของเว็บไซต์นะคะแต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่อาจ ไม่มีความสนใจไม่มีเวลาไม่ว่างที่จะติดตามรับรู้ก็ยังเป็น จำนวนหนึ่งในระดับร้อยละ สิบหกจุดหนึ่ง นะคะ สิ่งที่น่าสนใจที่จะนำเรียนท่านเพื่อที่จะ เป็นช่องทางที่จะสื่อสารกับประชาชนก็คือช่องทางเนี่ยในกลุ่มของอายุมีผลนะคะผู้มีอายุมากเนี่ยจะติดตามรับรู้จากโทรทัศน์สื่อโทรทัศน์ในขณะผู้ที่มีอายุน้อยติดตามรับรู้จากสื่อสังคมออนไลน์ที่ได้นำเรียนไปแล้วนะคะ Facebook และเว็บไซต์แต่ที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งก็คือผู้ที่มีการศึกษาระดับปริญญาตรีขึ้นไปก็มีความสนใจที่จะรับรู้ข่าวสารจากสื่อออนไลน์ด้วยเช่นกันอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่จะประกอบ การจัดทำนโยบายหรือข้อมูลข่าวสารเพื่อสามารถเข้าถึงประชาชนให้ได้มากที่สุด เข้ามาถึงประเด็น ความพึงพอใจของประชาชนนะคะในภาพรวมประชาชนมีความพึงพอใจต่อการดำเนินงานของรัฐบาลมากน้อยเพียงใดนะคะต้องขออนุญาตที่จะเรียนข้อมูลว่า ในร้อยละประชาชนร้อยละ สี่สิบสี่จุดสาม นะคะมีความพึงพอใจในระดับมากถึงมากที่สุดในการดำเนินงานของรัฐบาลนะคะเพราะเราจัดระดับของความพึงพอใจไว้เป็นห้าระดับด้วยกันคือระดับมากที่สุดระดับมากปานกลางน้อยและน้อยที่สุดและในขณะเดียวกันก็เปิดช่องให้ผู้ที่จะแสดงความคิดเห็นสะท้อนความพึงพอใจว่าไม่พอใจด้วยนะคะก็ขออนุญาตที่จะเรียนว่าในทุกระดับความพึงพอใจนะคะจำเป็นต้องให้ความสนใจแต่ในภาพใหญ่เนี่ยค่ะตัวเลขร้อยละ สี่สิบสี่จุดสาม เนี่ยมีความพึงพอใจมากถึงมากที่สุดต่อการดำเนินงานของรัฐบาลในรอบหกเดือนที่ผ่านมานะคะ เนื่องจากการทำงานของสำนักงานสถิติเนี่ยสามารถลงรายละเอียดรายภาคได้นะคะเราก็จะมี ไฮไลท์ของข้อมูลประชาชนที่เกี่ยวข้องกับความพึงพอใจ กล่าวว่าประชาชนในภาคใต้ชายแดนมีความพึงพอใจในระดับมากถึงมากที่สุดในสัดส่วนที่สูงกว่าภาคอื่นนะคะนี่เป็นไฮไลท์ในระดับภาค ส่วนถ้าดูใน ลักษณะของประชาชนที่มีการศึกษาต่ำกว่าปริญญาตรีนะคะก็จะมีความพึงพอใจในระดับมากถึงมากที่สุดในสัดส่วนที่สูงกว่าผู้มีการศึกษาระดับปริญญาตรีขึ้นไปนะคะ เมื่อเราพิจารณาในเรื่องรายได้นะคะก็ผู้มีรายได้น้อยมีความพึงพอใจในระดับมากถึงมากที่สุดในสัดส่วนที่สูงกว่าผู้มีรายได้มากอันนี้ก็เป็นการแจกแจงลักษณะของประชาชนผู้ตอบที่มีความพึงพอใจในภาพรวมต่อการดำเนินงานของรัฐบาลในระดับมากถึงมากที่สุดนะคะ ลงในลงรายละเอียดถึงนโยบายและมาตรการโครงการที่ประชาชน มีความพึงพอใจมากที่สุด เมื่อครู่ท่านโฆษกได้กรุณานำเรียนท่านสื่อมวลชนไปแล้วนะคะ ว่าเป็นนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่นะคะ อันนี้เป็นอันดับแรก แต่ก็จะนำเรียนว่า ลิสต์ ห้า อันดับแรกนะคะ อันดับแรกได้นำเรียนไปแล้วว่าเป็นนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ลำดับที่สองนะคะเป็นมาตรการพักหนี้เกษตรกร ลำดับที่สามเป็นมาตรการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว ลำดับที่สี่เป็นมาตรการลดค่าไฟ และลำดับที่ห้าเป็นมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้นอกระบบ อันนี้เป็นภาพสะท้อนของประชาชนที่มีต่อนโยบายมาตรการโครงการที่ประชาชนพึงพอใจมากที่สุดค่ะ ขอขยับไปในเรื่องของความเชื่อมั่นที่มีต่อรัฐบาลนะคะ ในการแก้ไขปัญหาของประเทศนะคะ ว่าประชาชนมีความเชื่อมั่นต่อรัฐบาล ในการแก้ไขปัญหาของประเทศมากน้อยแค่ไหนนะคะ จากผลการสำรวจพบว่าประชาชนร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดเก้า นะคะ มีความเชื่อมั่นมากถึงมากที่สุดต่อรัฐบาล ในการแก้ไขปัญหาของประเทศค่ะ ต้องเรียนว่าซึ่งเราจำเป็นต้องดูครบนะคะ ตัวเลขที่ร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดเก้า นี่เป็นระดับ ความเชื่อมั่นในการแก้ไขปัญหามากถึงมากที่สุด แล้วก็ยังมีระดับปานกลาง ระดับน้อยถึงน้อยที่สุด และยังมีที่ไม่มีความเชื่อมั่นเลย ก็ยังอยู่ในระดับร้อยละ สองจุดเจ็ด นะคะ ซึ่ง ถ้าลงในระดับภาคไฮไลท์ก็จะเห็นว่าประชาชนในภาคใต้มีความเชื่อมั่นในรัฐบาล ในการแก้ไขปัญหาของประเทศในระดับมากถึงมากที่สุดสูงสุดก็จะเป็นภาพที่ คล้ายๆกับความพึงพอใจในระดับภาคนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ถ้ามองในคุณลักษณะในเรื่องของการศึกษานะคะ ก็ผู้มีการศึกษาต่ำกว่าปริญญาตรีมีความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาในระดับมากถึงมากที่สุดมากกว่าผู้ที่มีการศึกษาในระดับสูงกว่าปริญญาตรีขึ้นไปนะคะ ผู้มีรายได้น้อยก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีภาพความพึงพอใจก็บอกว่าผู้มีรายได้น้อยมีความเชื่อมั่นในระดับมากถึงมากที่สุดในสัดส่วนที่สูงกว่าผู้มีรายได้มาก และในสถานการณ์ที่เร่งด่วนในปัจจุบันเนี่ย ประชาชนต้องการอะไรมากที่สุดนะคะ ลำดับแรกต้องเรียนว่าควบคุมราคาสินค้าอุปโภคบริโภค ซึ่ง ในสัดส่วนที่เป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้า ถือว่าเป็นจำนวนมากนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นลดค่าไฟฟ้านะคะ เป็นภาพสะท้อนออกมา ลำดับที่สามก็แก้ไขปัญหาน้ำมันราคาแพง ถัดไปคือแก้ไขปัญหายาเสพติด แล้วก็แก้ไขปัญหาราคาพืชผลตกต่ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลการสำรวจที่ภาคประชาชนได้สะท้อนออกมาให้กับรัฐบาลถึงประเด็นนโยบายหลักๆของรัฐบาลค่ะ ซึ่งในการทำงานของสำนักงานสถิติแห่งชาติเราก็จะสามารถที่จะลงในรายละเอียดถึงลักษณะของประชาชนที่ตอบแบบสอบถามไม่ว่าจะเป็นเพศ การศึกษา อายุ รายได้จนกระทั่งถึงอาชีพด้วยนะคะก็ในเบื้องต้นขออนุญาตนำเรียนท่านสื่อมวลชน ในเบื้องต้นค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับท่านผู้อำนวยการครับถัดไปขอเรียนเชิญคุณสุวรรณีวังการรองผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติมาให้รายละเอียดผลสำรวจเพิ่มเติมลงลงในลงลึกอีกนะเชิญครับ ได้แล้วครับ อีกทีครับโอเคได้
ค่ะ ได้ยินนะคะค่ะขอบพระคุณท่านโฆษกอะค่ะนะคะในการดำเนินงานผลการสำรวจตามที่ทางท่านผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติได้รายงานไปแล้วนะคะเราจะมีการผลการสำรวจเนี่ย มีรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยเป็นรูปเล่มซึ่งสามารถติดตามได้ทางเว็บเว็บไซต์ของสำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะซึ่งจะมีการเผยแพร่ออกไปและในช่วงหลังจากนี้นะคะในช่วงเดือน สิงหาถึงกันยาเราจะทำอีกรอบหนึ่งให้กับรัฐบาลเมื่อครบหนึ่งปีค่ะอันนี้คือสิ่งที่เราได้ดำเนินการไปโดยผลสำรวจของเรานะคะเวลาที่เราดำเนินการจัดเก็บเราใช้อย่างที่ทางท่านผู้อำนวยการได้นำเรียนนะคะเราเดินไปเคาะประตูทุกบ้านที่เป็นตัวอย่างของเรานะคะเพื่อจัดเพื่อเลือกตัวอย่างตัวเพื่อเป็นตัวแทนในทุกจังหวัดทั่วประเทศนะคะประมาณ หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ รายค่ะ เพื่อนำเสนอผลในระดับภาคเจ็ดภาคคือ รวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วยนะคะในเจ็ดภาคนี้นะคะตามของกรมการปกครองค่ะ อันนี้คือผลสำรวจซึ่งสามารถติดตามรายละเอียดได้ในปลีกย่อยซึ่งจะมีรายละเอียดของตัวนโยบายต่างๆนะคะตามที่เป็นอันดับที่เราขึ้นมาแล้วว่าห้าอันดับแรกตามที่ทางท่านผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติได้นำเรียนนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ ต่อไปพี่น้องสื่อมวลชนมีข้อซักถามอะไรขอเชิญนะครับ มีท่านใดสงสัยอยากจะซักถามอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีผมเพิ่มเติมนิดนะครับสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ย ก่อตั้งมาแล้วหนึ่งร้อยเก้าปีนะครับ เริ่มเริ่มตั้งตั้งแต่ย้อนไปตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หก สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด บัดนี้อายุหนึ่งร้อยเก้าปีแล้ว แล้วก็ นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นระยะเวลา ยี่สิบสอง ปีมาแล้วเนี่ย สำนักงานสถิติแห่งชาติทำการสำรวจ ความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนด้านต่างๆเนี่ยมาแล้วมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ งานวิงานสำรวจ แล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ทุกๆ หก เดือนไม่ว่ารัฐบาลไหนเข้ามา สำนักงานสถิติแห่งชาติก็จะต้องสำรวจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนต่อการดำเนินงานการบริหารงานของรัฐบาลเป็นเช่นนี้ตลอดมานะครับ มีข้อซักถามไหมครับ ถ้าไม่มีก็ขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านขอบคุณพี่น้องประชาชนทางบ้านทุกท่านที่ รับฟัง ผลการสำรวจความคิดเห็นของ พี่น้องประชาชนต่อการบริหารงานของรัฐบาลในรอบแรกหกเดือนแรกของรัฐบาลที่นำโดยนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินผมพร้อมด้วยท่านผู้อำนวยการสำนักงานสถิติสถิติแห่งชาติดอกเตอร์ปิยนุชวุฒิสอนและท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติคุณสุวรรณีวังการต้องขอลาพี่น้อง ประชาชนและสื่อมวลชนไว้แต่เพียงเท่านี้ ครับสวัสดีครับ